หก ขั้นตอนเพิ่มบัญชีธนาคารเพื่อฝากหรือถอนเงินบาท
เมื่อผ่านการยืนยันตัวตนแล้วจะสามารถเพิ่มบัญชีธนาคารได้ หนึ่ง ไปที่หน้า Setting สอง เลือกบัญชีธนาคาร สาม เพิ่มบัญชีธนาคาร สี่ เลือกธนาคารที่ต้องการ ห้า กรอกข้อมูลบัญชีธนาคาร ชื่อสาขา ชื่อบัญชี เลขที่บัญชี หก อัปโหลดรูปหน้าบัญชีธนาคาร เพียงเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย สามารถฝากเงินบาทเข้าบัญชี Bitkub ได้เลยเทรด Bitcoin ที่ Bitkub ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
หก ขั้นตอนเพิ่มบัญชีธนาคารเพื่อฝากหรือถอนเงินบาท
เมื่อผ่านการยืนยันตัวตนแล้วจะสามารถเพิ่มบัญชีธนาคารได้ หนึ่ง ไปที่หน้า Setting สอง เลือกบัญชีธนาคาร สาม เพิ่มบัญชีธนาคาร สี่ เลือกธนาคารที่ต้องการ ห้า กรอกข้อมูลบัญชีธนาคาร ชื่อสาขา ชื่อบัญชี เลขที่บัญชี หก อัปโหลดรูปหน้าบัญชีธนาคาร เพียงเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย สามารถฝากเงินบาทเข้าบัญชี Bitkub ได้เลยเทรด Bitcoin ที่ Bitkub ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
หก ขั้นตอนเพิ่มบัญชีธนาคารเพื่อฝากหรือถอนเงินบาท
เมื่อผ่านการยืนยันตัวตนแล้วจะสามารถเพิ่มบัญชีธนาคารได้ หนึ่ง ไปที่หน้า Setting สอง เลือกบัญชีธนาคาร สาม เพิ่มบัญชีธนาคาร สี่ เลือกธนาคารที่ต้องการ ห้า กรอกข้อมูลบัญชีธนาคาร ชื่อสาขา ชื่อบัญชี เลขที่บัญชี หก อัปโหลดรูปหน้าบัญชีธนาคาร เพียงเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย สามารถฝากเงินบาทเข้าบัญชี Bitkub ได้เลยเทรด Bitcoin ที่ Bitkub ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
หก ขั้นตอนเพิ่มบัญชีธนาคารเพื่อฝากหรือถอนเงินบาท
เมื่อผ่านการยืนยันตัวตนแล้วจะสามารถเพิ่มบัญชีธนาคารได้ หนึ่ง ไปที่หน้า Setting สอง เลือกบัญชีธนาคาร สาม เพิ่มบัญชีธนาคาร สี่ เลือกธนาคารที่ต้องการ ห้า กรอกข้อมูลบัญชีธนาคาร ชื่อสาขา ชื่อบัญชี เลขที่บัญชี หก อัปโหลดรูปหน้าบัญชีธนาคาร เพียงเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย สามารถฝากเงินบาทเข้าบัญชี Bitkub ได้เลยเทรด Bitcoin ที่ Bitkub ยี่สิบสี่ ชั่วโมง